สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม GTA V วันนี้เราก็มาอยู่กับไมเคิลผมก็ไม่ได้มาเล่น mod ซอมบี้นะ การแต่งตัวก็เหมือนจะเล่นแบบว่า <laughs> mod ซอมบี้ ก็ขี้เกียจแต่งตัวก็มาเล่นแบบธรรมดาดีกว่านะ มาเล่นแบบว่าใช้ชีวิตในเมือง นานมากเลยเนี่ยที่ผมไม่ได้เล่นแบบว่าธรรมดาเล่นแต่ซอมบี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งที่ผมเล่นแต่ซอมบี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ จะมาแต่งรถกันทุกคนรถที่ผมจะแต่งก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองเดี๋ยวผมก็จะให้ดูแล้วกันว่าเป็นรถอะไร โอ้จำสูตรเสกรถไม่ได้เนี่ย ตรงไหนวะเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะทุกคน ไม่ได้เล่นนานด้วย โอเค V4 Ducati นั่นเอง โอเค คันนี้ เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปแต่งกัน Ducati V โฟร์ นั่นเอง โอเค ดูจากรูปทรงแล้วไม่ต้องรีวิวอะไรแล้ว โอ้โห โคตรเท่อะผมชอบรถแบบนี้นะ ทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริง โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านแต่งรถกัน ความเร็วเดิมๆวิ่งได้อยู่กี่วะเนี่ย อืม ความเร็วเดิมๆวิ่งอยู่ประมาณสัก โอ้เกือบสองร้อยแต่ไม่ถึงสองร้อยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบ เกือบสองร้อยวะทุกคน โอ้สองร้อยกว่าแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันเร็วแบบผิดปกตินะเนี่ย มันไม่ใช่แล้วผมว่า เดี๋ยวนะ ผมว่าผมต้องไปปรับอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะว่าผมได้ปรับอะไรไว้หรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรไว้นี่ ดูดิ ทำไมมันแรงจังเลยวะเนี่ย โอ้โห ยังแรงอ่ะสองร้อยเลยเหรอ ทำไมตอนนั้นผมเล่นมันวิ่งได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอง โหแรงนะเนี่ยแรง ถือว่าแรงเลยดูกติคันนี้ โอเค ถึงแล้ว มันมีป่าตรงนี้ไง ผมก็เลยแบบว่าจำอะไรไม่ค่อยได้ จำแมปไม่ได้ด้วย โอเค ก่อนที่ผมจะไปแต่งรถเดี๋ยวผมก็จะมีสูตรที่จะเล่นด้วยนะ เราต้องปิดรถก่อนนะ เราจะปิดรถไปว่าไม่ให้มีรถตรงถนน โอเค เราปิดเป็นที่เรียบร้อย ผมก็เล่นมอดภาพสวยด้วยจังหวะนี้ ก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรให้เล่นนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยหรอกมากเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแต่งรถกันก่อน สิ่งที่เราจะแต่งอันแรกก็คือ นี่เลย เต็มทั้งหมดเลยละกัน อันนี้อะไรเนี่ย เออ อันนี้อะไรวะ ทำไมมันดูไม่เปลี่ยนอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ท่อหรือเปล่า อืม อันนี้ท่อไม่เปลี่ยนนะทุกคน อ๋อ โอเค เสียงแตรรถผมไม่ได้ยินเสียงด้วยไง เพราะว่าผมไม่ได้เสียบหูฟัง ไฟหน้า โอเค เอาเป็นนี่ละกัน บอกเลยใครที่ขับมอไซค์แล้วเจอไฟนี้ยังไง ตอนเวลาเราขับสวน ต่อให้จะเป็นไฟต่ำก็ตามนะ มันแสบตามากเลยนะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าไฟปกติแบบที่รถเขาใช้กัน ต่อให้ขับสวนกันมันก็ไม่แสบตานะ แต่แต่ถ้าเป็นไฟนี้ โอ้โห ขนาดว่าไฟต่ำนะ นี่ยังแสบตาเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อืม อันนี้ถ้าเป็นรถปกติมันจะเป็นแผ่นป้ายทะเบียนหรือเปล่านะ เออ ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เปลี่ยนเนี่ย อันนี้คือ โอ้ สีรถ โอเค ผมจะเลือกเป็นสี สีแดงลายออกสีเทาๆนี้นะ ตรงถังน้ำมันจะเป็นสีเทาๆ อ่า ตัวเครื่องจะเป็นสีแดง โอเค สีนี้แหละผมชอบเลย อันนี้อะไรเนี่ย เออ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ คิ้วมันหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคิ้วมันนะ การยกกันเอง ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถด้วยแหละ หมดหรือยังของแต่ง ของแต่งยังไม่หมด อันนี้ล่ะคืออะไรเนี่ย โอ้ เล่นเกมก็ไม่รู้เรื่อง อันนี้เป็นล้อ ล้อก็จะใช้เป็นล้อเดิมๆนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปวิ่งกัน ไม่มีอะไรมากแล้ว ตามจริงมันน่าจะเปลี่ยนท่อเลยนะ ถ้าเปลี่ยนท่อได้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองความเร็วกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้สองร้อยกว่าใช่ไหม ไป เริ่มกันเลย จะขับมาฝั่งนี้แล้วกันนะ ก็ไม่อยากจะขับรถเร็วเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะกระตุกด้วย อืม คอมแรงขนาดนี้ไม่น่าจะกระตุกหรอกมั้ง สองร้อยกว่าแล้ว อือหือ เฮ้ย เร็ววะเนี่ย สองร้อยสี่สิบ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน เบรกก่อน ผมรู้แล้วว่าผมจะวิ่งตรงไหน รู้แล้ว รู้แล้ว ต้องไปวิ่งถนนใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าเมืองเลยแล้วกันนะ ไม่มีรถ โอเค ถนนโล่ง อืม เดี๋ยวนะ ลืมหมดแล้วเนี่ยว่าทางไหนไปทางไหนเนี่ย มันมีต้นไม้ก็ทำให้ลืมได้นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กัน ไป ความเร็วว่ามันจะได้เท่าไหร่ ขอปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วกันนะ มันจะเพื่อยังไง เพื่อจะได้ให้มันสมจริงขึ้น โอเค สองร้อยกว่าแล้ว สองร้อยสิบเอ็ด ผมไม่ได้ลงมอดเข็มไม้ไว้ด้วยไง ผมก็จะใช้เป็นเข็มไม้ที่มันแถมมาให้กับตัวมอดเลย ผมค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเกม GTA V มากเลยเนี่ย เป็นปัญหาที่ไง ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมหรอก เกี่ยวกับ Rockstar Launcher ไง อยู่ดีๆมันก็เข้าไม่ได้ บางทีก็เข้าได้ บางทีก็เข้าไม่ได้นะ กว่าจะเข้าเกมได้แต่ละที โอ้โห ต้องใช้เน็ตด้วยนะ บางทีเน็ตมันมีปัญหาตัวโปรแกรม อ่า Rockstar มีปัญหาก็เข้าไม่ได้ด้วย ผมว่าใครที่เล่นเกมแท้หลายๆคนก็น่าจะเจอปัญหานี้บ่อยนะ สำหรับเกมแท้เลยเนี่ย บางทีเข้าโหมดออนไลน์ไม่ได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด อืม ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสะบัดสะบัดสะบัด โอ้ย เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ แรงเกิน แรงเกิน เบรกไม่อยู่ กระตุกกันเลยทีเดียว ถ้าเป็นไมค์ในตัวรถมันจะวิ่งได้แค่ เออ เท่าไหร่ ร้อยสามสิบแปดนะเมื่อกี้ ผมไม่รู้ว่าจะเชื่อไหนดี เชื่อไมค์ในรถหรือว่าเชื่อไมค์ที่มันขึ้นบนหน้าต่างตรงนี้ดีเนี่ย ไม่แน่ใจเลยว่าจะเชื่อตรงไหนดี โอเคทุกคน ตอนนี้รถโล่งมากเลย โอเค ถือว่าเร็วนะ เร็วนะ ในชีวิตจริง สองร้อย โอ้โห สามร้อย นี่ถือว่าเร็วเลยแหละ ผมก็มีมอดอยู่แค่คันนี้คันเดียวแหละ ไม่ได้ลงเพิ่มนะ ตอนแรกกะว่าจะลงเป็นกระบะนะ กระบะซิ่งแต่ขี้เกียจลง ผมก็เคยลงไปแล้วแหละทีหนึ่ง แล้วเออ มันน่าจะอยู่ในช anel ผมนี่แหละ ผมจำได้เลย ยังอยู่นะ คลิปที่ผมเล่น GTA แบบว่าใช้เป็นรถกระบะแต่ง อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห กวางเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เล่น mod ซอมบี้ไม่รู้ผมจะเล่นอะไรนะ เกี่ยวกับเกม GTA V เนี่ย มันก็จะดูแบบน่าเบื่อไปหน่อยนะ เฮ้ย ทางโค้ง ทางโค้ง อื้อหือ เกือบหลุดโค้ง งั้นเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปตะลุยที่ ยังไง เออ ผมต้องปรับให้มันเป็นบรรยากาศฝนตกนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไปรถไปตะลุยที่แถวๆบริเวณนี้ ฝั่งตรงข้ามของค่ายทหาร ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราต้องมาร์คแผนที่ดีๆก่อน โอเค มันจะอ้อมมาฝั่งนี้แล้วก็เข้าฝั่งนี้เลย อันนี้ผมต้องยังไง ตีตารางแผนที่ โอ้โห ใช้คำว่าตีตารางแผนที่เลยเหรอ แบบว่าขับมาตรงนี้ต่อไปตรงนี้เรื่อยๆแล้วก็โผล่มาฝั่งนี้ แล้วมันก็จะอ้อมมาฝั่งนี้ อ่า กระตุกกระตุกกระตุก ผมเปิด V-Sync ไว้ด้วยไง โอเค แล้วมันก็จะออกมาฝั่งนี้ แล้วเราก็จะขับต่อมาฝั่งนี้เรื่อยๆจนกว่าจะเข้าเมือง โอเค ตามนี้เลย ผมไม่ได้เล่นอะไรเกี่ยวกับ mod ซอมบี้ผมก็สามารถปรับสูตรแบบได้เต็มที่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะปรับเวลาก่อนแล้วกันนะ เวลาผมก็จะไม่ล็อกไว้แล้วกันประมาณนี้ ขอปรับสภาพอากาศสักครู่แล้วกัน สภาพอากาศผมก็ขอใช้แบบว่าโทนฝนตกนิดหน่อยนะ แล้วผมก็จะมาปรับกราฟิกตรงที่ mod ภาพสวยของผม โอเค ตอนนี้ผมก็เจอเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะเปิดให้มันยังไง ตรงทางมันมีน้ำมีน้ำขัง เปิดไปแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้มันฝนตก โอเค ตามนี้แล้วเราก็จะขับรถไปเลย ไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้เกมผมกระตุกหรือเปล่านะ ผมก็ปรับภาพค่อนข้างที่จะสูงเลย มา ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ห่วงเรื่องมันกระตุกหรอก ผมห่วงอย่างเดียวก็คือความร้อนของคอมของผมนั่นเอง โอ้ยยังเร็วอะ จะเบรกอยู่หรือเปล่า โอ้เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเร็วเกิน เร็วเกิน เร็วไปอันนี้ เร็วจริงๆ ผมสามารถข้ามไปยังไง ค่ายทหารได้เลยเนี่ย แบบว่าใช้รถคันนี้เหินขึ้นค่ายทหารได้เลย โอ้ เดี๋ยวตรงไหนวะเนี่ย เอ่อ ตรงนี้ โอเค เออ เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ โอ้โห ชนจนได้ รถไม่พัง รถอึดอยู่แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะเปลี่ยนรถแล้วกันนะ <laughs> เปลี่ยนเล่นรถหลายๆคันหรืออาจจะเป็นรถเดียวแล้วก็ขับทั่วเมืองเลย แล้วก็พูดไปอย่างงี้ ขับทั่วเมือง ได้คอนเทนต์หลายๆหลายๆคลิปจากรถคันเดียว มันแต่งอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันแต่งท่อแต่งอะไรได้ โอ้โห จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเนี่ย แต่งไฟ แต่งได้แต่ไฟหน้าดี รถคันนี้ค่อนข้างที่จะดูแบบ มันเท่มากเลยนะเนี่ย ผมชอบมากเลย ขับได้ตั้งร้อยกว่าเลย ร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเป็นเข็มไมล์ในรถจริงๆ วิ่งอยู่แปดสิบ โอ้ย เบรกไม่อยู่นี่มีน่วมแน่ๆเลยเนี่ย เบรกไม่อยู่ มีร่วงรถอย่างแน่นอน โอ้ย เร็วจัด เร็วจัด อยากจะเหินขึ้นบนค่ายทหารมากเลยนะ แต่มันไม่ใช่ทางของเรา ผมก็ไม่ได้กะว่าจะอ่าเหินขึ้นไปอยู่แล้วไง โอ้ย เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ ตอนนั้นผมอ่าแต่งรถเสร็จแล้วผมก็ชอบมาวิ่งตรงนี้มากเลย แต่งรถอย่างดีสุดท้ายไปชนขอบสะพาน อ้าวพังยับเยิน ตอนนั้นกำลังจะทำคลิปสั้นด้วยไง เอาลง YouTube นี่แหละ กะว่าจะไม่ให้ชนอะไร สุดท้ายชนก็เออ ไม่ทำมาแล้วแหละ ขี่ชนแบบว่าพลาดตั้งหลายรอบอะเนี่ยแหละมันพลาดไอ้ตรงหน้ามันจะเป็นสะพานนะ ผมไม่รู้ว่าผมขับไปตอนนี้จะพลาดหรือเปล่านะ อืม สะพานตรงไหน โอเค นี่ไงสะพานตรงนี้แหละ ผมชอบขับรถยังไง นี่เลยไปแบบนี้ แล้วก็ไม่เลี้ยวตรงนี้ไง ก็ล่วงลงไปตรงนี้แหละ รถพังตั้งหลายรอบ เมื่อไหร่จะถึง นี่เป็นทางที่สลับไว้ลองรถได้เลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าถนนมันดีกว่านี้ โอเค ผ่านอุโมงค์ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผิดทางหรือเปล่าวะเนี่ย เออ อาจจะเป็นไปได้นะที่ผมมาผิดทางเนี่ย เฮ้ย ผิดทางเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่ะ อันนี้อาจจะเป็นผิดทางก็ได้นะ ไม่มั่นใจว่ะ เออใช่ผิดทาง ตามจริงมันจะไม่ได้ออกฝั่งนี้นะ มันจะออกไปฝั่งนู้นเลย โห ผม mark ผิดว่ะ เอ๊ะ แต่มันก็ถูกอยู่นะ นี่ตามจริงมันจะออกทางนี้ ใช่หรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอเค อันนี้เราสามารถหมอบและใช้ความเร็วได้เลย ชีวิตจริงไม่ควรลอกเลียนแบบ โอเค สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบเอ็ด โห เรื่อยๆเลยจังหวะนี้ ทางนี้ก็จะเป็นทางตรงนั่นเอง แบบว่าขับได้ยาวๆ โอ้โห ชนอะไรวะนั่น อือหือ เฮ้ย รถ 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 โอ้โห หลุด ดีนะ ไม่เป็นไร โอเค ถ้าเกิดว่าจบ โอ้ย เดี๋ยว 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 ถ้าเกิดว่าจบจากการขับรถตรงนี้ เดี๋ยวจะขับรถเข้าไปในเมืองกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขับรถเข้าไปในเมืองกัน โอเค ทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าเมือง เดี๋ยวผมขอปรับเวลาก่อนละกันนะ ก็จะให้มันเป็นเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่ม สองทุ่มละกัน ประมาณนั้น อืม ประมาณ กี่โมงเดี๋ยววะเนี่ย หนึ่งทุ่มเหรอ หนึ่งทุ่มก็สว่างเกิน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ผมก็จะขับรถเข้าไปในเมืองเลย ไป ได้เวลาขับรถเข้าไปในเมือง จะขอเปลี่ยนมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วกันนะ การขับรถนะช่วงเวลานี้ผมก็จะขอไม่ตัดแล้วกันนะ ก็จะขับรถไปแบบยาวๆเลย ขอเปลี่ยนเป็นเอ่อมุมมองบุคคลที่สามแล้วกันนะ มุมมองบุคคลที่หนึ่งมันมองไม่ค่อยเห็นอะระยะการมองเห็นมันน้อยมากเลย เพราะว่ามันติดหมวกแล้วก็ติดอ่าชิวหน้ารถด้วย มองไม่ค่อยเห็น โอ้เร็วจัด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผิดทาง ขึ้นทางบนเลย ตอนแรกผมก็นึกว่าผมไปปรับเอ่อ speed มันไง speed เท่ยังไง มันมีให้ปรับอ่ะ เพิ่มเพิ่มแรงม้าให้กับรถอ่ะ ประมาณนั้น นึกว่าผมไปปรับไว้ประมาณสักสิบ ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมปรับไว้ประมาณสักสิบ คิดว่าผมยังไม่ได้ปิดไง ทำไมมันแรงจังเลยวะเนี่ย ขนาดว่ายังไม่แต่งนะ สองร้อยกว่าเลยตอนนั้น ถ้าเกิดว่าเราแต่งมันก็เพิ่มความเร็วมาประมาณสักแปดสิบ ประมาณนั้นเลย โอเค เฮ้ย อื้อหือ เกือบ กำลังจะบอกว่าจะขึ้นไปฝั่งนั้นเลย โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ขอปรับให้มันเป็นสภาพปกตินะ ก็คือให้รถในเมืองมีแล้วก็คนในเมืองก็มี ผมก็จะไปเดินเล่นในเมืองกันนะ ไปเดินเล่นแบบว่าใช้ชีวิตในเมืองปกติกัน แล้วก็จะพอการขับรถไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเดินชมบรรยากาศในเมืองตอนกลางคืนกัน โอเค อะไรอ่ะ มีตำรวจอ่าล่าโจรเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะตามติดชีวิตตำรวจกัน มาดูกันจะจับกันได้หรือเปล่านะ โอ้โห ถ้าเป็นภาคแซนเดสแล้วก็รู้เรื่องเลย ช่วงทำภารกิจเหรอ เหมือนว่ามันรู้อ่ะ ช่วงที่ผมทำภารกิจอ่ะ อันไหนที่แบบว่าห้ามให้รถชนอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยว mission fail โอ้โห ลิ้นพัน เดี๋ยวไม่งั้น mission มันจะ fail ตำรวจมาแต่ไหนไม่รู้ จับโจรแล้วชนรถผมอ่ะ fail จนได้ โอ้โห แบบว่าไอตอนที่ไม่ทำภารกิจมันก็ไม่มีปฏิบัติงานอะไรนะ ตอนทำภารกิจโอ้โห ปฏิบัติงานกันจังเลยวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะตามติดชีวิตไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปล่าผู้ร้ายช่วยดีปะเนี่ย เราไม่ควรยิงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนจับเอง ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังอ่าปะทะกันแล้วปะทะกันแล้ว มาดูกันว่าใครจะชนะจังหวะนี้ ตำรวจปะทะเอาล่วงไปแล้วหนึ่งเสื้อลายล่วงไปแล้วหนึ่ง เอารับบาดเจ็บอ่าเรียบร้อย ไม่สู้ตำรวจอ่ะ เป็นไงเป็นไงลุกขึ้นมาอีกแล้ว นี่ไง โอ้โห หัวโยกกันเลยทีเดียว มีกระตังหล่นด้วย ไม่เก็บดีกว่า โอ้ ตำรวจก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า ยังมีพวกมันเหรอ หรืออะไร แล้วตำรวจยิงอะไรเนี่ย เอ้า ตำรวจยิงอะไรวะ เออ มันเล็งปืนไปฝั่งนู้นว่ะ ยิงอะไรวะนั่น ขอดูแป๊บหนึ่งนะ เอ้า อ๋อ น่าจะเป็นไอ้พวกแก๊งหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เป็นพวกแก๊ง มีให้รูดของซะด้วยนะ โอเค ไหนๆมาก็รูดของซะด้วยเลยแล้วกันนะ สองชิ้น ไม่ใช่ซอมบี้ซะหน่อยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเลยว่าผมเล่น GTA V จะมีคนดูหรือเปล่านะ คนดูน้อยมากเลย โอเคทุกคน ตอนนี้ที่บ้านผมก็ฝนตกเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ต้องขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ คลิปนี้อาจจะสั้นไป ผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ